สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Dread Dawn ใน part ที่แล้วเนี่ยนะ เราไปช่วยน้องสาวมา แล้วก็ตอนที่ไปช่วยน้องสาวเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีคนเลวติดมาด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปดูในคลิปกัน ตอนนั้นเราต้องวิ่งอย่างเดียวนะ ตอนนี้ ตายชัวร์ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าถ้าเห็นดูดีๆอ่ะ เหมือนว่าไอ้นั่นอ่ะ เขาจะผลัก ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ให้ตายเว้ย นึกออกปะคือแบบเหมือนผู้หญิงคนนั้นล้มอ่ะ แล้วก็แบบไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็ ล้มตาม แล้วเขาก็ผลักผู้หญิงคนนั้นอ่ะให้ตายเว้ย โอเค เราก็ไปช่วยน้องสาวอะไรเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มาเป็น part ต่อไป ผมจะพยายามให้มันแบบจบเกมเลย หมายถึงว่าจบเนื้อเรื่องอะนะไปไปดูกัน เริ่มต้นมานะครับทหารเขาจะมาตามเราที่ห้องอะเนาะเหมือนประมาณว่าให้ไปช่วยงานอะไรประมาณนั้นอะนะครับ แล้วเราก็ลงมาที่ชั้นล่างมาเจอกับทหารข้างนอกตึกนะ เขาก็จะให้ ขวานกับเราเพื่อที่จะให้เราไปตัดไม้นะครับ แล้วเขาจะบอก mission ต่อไป mission ต่อไปของเราเนี่ย มันคือการที่เราอ่ะจะต้องป้องกันฐานเว้ยคือแบบ ให้เขาให้เราตัดไม้อ่ะ เพื่อที่จะไปสร้างไอ้พวกที่ defense ฐานอ่ะ ประมาณนั้นนะ ก็ไปเดี๋ยวไปดูกันในคลิป เหมือน zombie จะบุกมานะ เยอะมาก จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ว้าว โคตรเยอะเลย เยอะมากนะครับ ทำไมเยอะงั้นอ่ะ อย่าบอกนะว่าเราต้องมากันอย่างนี้เป็น wave wave อ่ะ โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยนะถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ โอ้ยนี่เขายังผ่านไปได้ไม่ไกลนะ เขายัง ได้แค่นี้ แต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะหมดเลย เฮ้ย โอ้โห เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาลึกแล้ว เราปกป้องไว้ได้ไหม เราก็สามารถช่วยโรงเรียนเอาไว้ได้นะครับผม เราต้องไป ตามหา professor ซึ่งเป็น mission ต่อไป เราต้องไปตามหาเขาเพื่อเอามาช่วยในการ craft ของ craft อะไรพวกนั้นอ่ะนะ เราก็ต้องไปที่รถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวตอนขึ้นมาเนี่ย ผมบอกเลยว่านรกจริง เพราะว่าผมเนี่ยตายเป็นแบบสิบรอบได้กว่าจะผ่าน เพราะว่างงอยู่นะ <laughs> มันมันงงอ่ะว่าแบบเออเราต้องมาทำอะไรตรงนี้แล้วเราต้องไปยังไงทั้งที่เราดู minimap ก็ได้ด้วยป่ะแล้วก็ไปโดนบอสตบโดนอะไรโอ้โคตรวุ่นวายเลยนะครับ ก็ค่อนข้างยากอะเนาะ ไอไอไอตรงเนี้ย ถ้าแบบเราไม่ไม่มานั่งงงมันก็ไม่ยากหรอก <laughs> เราก็ต้องไปตามทางนะครับ ไปตามทางเรื่อยๆ ตอนแรกผมก็โดนคนในแคมป์ยิง ไม่รู้เหตุผลว่าเออทำไมเหมือนกันทำไมถึงโดนคนในแคมป์ยิง หลังจากที่เราเข้าไปในแคมป์ได้เนี่ย แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับมันมันจะเป็นค่าย มีปืน auto ช่วยกันยิง โอ้โห แล้วไอ้ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ไอ้ตอนที่เครื่องบินแม่งมาทิ้งระเบิดอะ ไอ้ตอนนั้นนี่สุดๆไปเลยก็แบบทิ้งระเบิดยังไงให้โดนเราด้วยวะ ใช่ไหมเหมือนตอนแรกเหมือนจะมาช่วยนะหลังๆเหมือนจะมาฆ่าไงไม่รู้ นะครับผม ในนั้นเนี่ยเราก็เจอ professor แล้วก็พา professor เนี่ยกลับมาที่มหาวิทยาลัยของเรานะ หลังจากที่เราช่วย professor กลับมาได้แล้วนะครับ เกมก็จะมีการสอนเล่นในการพวกแบบว่า craft พวก machine gun เพื่อที่จะไว้กั้นฐานอะไรพวกนั้นนะ เราก็ปะทำตามที่เขาบอก อะไรจนเสร็จเสร็จปุ๊บใช่ไหม professor เขาก็บอกเราว่า เออ ให้ช่วยพาลูกสาวเขาไปดูห้องหน่อยได้ไหมแล้วก็โอเครับปากช่วย แต่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของ ฉาก love scene <laughs> ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรอย่างนี้ในเกมด้วยนะอ่าโอเค ลองไปดูในคลิปแล้วกันว่ามันแบบ มันสุดขนาดไหนนะครับ โอเคปะไปดูกัน เหมือนเขาจะให้เราพาลูกสาวเขาเนี่ยแบบไปดูห้องอะไรอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นนะ เหมือนลูกสาวเขาน่าจะแบบหงุดหงิด คุณพ่อเขานะครับ ก็คือ professor นั่นแหละ เหมือนเขาจะหงุดหงิดนิดนึงมีปัญหาอะไรกันมามั้ง เขาเลยถามเราว่าแบบเออพ่อเขาดูน่ารำคาญไหมอะไรยังไง แล้วเขาก็บอกเออช่างมันเถอะลืมมันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็เดินไปส่งเขาที่หอ โอเค ฮันแน่ รู้สึกไม่ดีเลย ไอ้หมอนี่ แล้วเราไอ้นี่ยังไง เอ้ยเราไปไหน อ๋อ เข้าไปในนู้น แล้วเราเข้าไปไง อ๋อ อู้ เปลืองไหมเนี่ย เปลืองของไหมเนี่ย โอเค อ๋อเขาให้เราไปหยิบของให้ เพราะว่าเขาจะอาบน้ำ โอเคครับ What? เดี๋ยวนะ อ้าว ฉาก love scene แปลกๆแล้ว <laughs> ไอ้สองตัวนี่ หลังจากที่เราทำภารกิจรักอันเร่าร้อนของเราเสร็จนะครับผม เราก็โอเค ไปทำภารกิจปกป้อง บ้านเมืองต่อนะครับ โดยการที่เราก็ไป เอ่อ มี zombie บุกใช่ไหม เราก็เลยไปกดรับเลย คือมันมันก็เหลืออีกหลายนาทีแหละ แต่ว่าเราก็กดรับเลยเพื่อข้ามให้มันจบ และไอ้ตรงระหว่างกันเนี่ย เนื่องจากว่าเลือดเราอ่ะมันเหลืออยู่แค่เจ็ดใช่ป่ะ เราก็มีการตายการอะไรไปบ้างแหละ เพราะว่า เอ่อ มันมีไอ้ zombie ที่มันพ่นอ้วกอ่ะออกมา เออ แล้วเรา แล้วเราแม่ง คือเราโดนทีเดียวก็ตายแล้วเด้อวะ เพราะเลือดเรามันเหลือแค่เจ็ดเว้ย แล้วก็ต้องพยายามทนเอา ไป ไปดูกันต่อในคลิปครับ โอเค เราน่าจะป้องกันโรงเรียนได้ละ โอเค เรา ก็มาจบคลิป ตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะทำเป็น คือรู้สึกว่ามันก็สนุกดีอะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบเกมเนื้อเรื่อง ในคลิปหน้านะครับก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมเนาะ แล้วก็จะเป็นการปิด เกมนี้ไปเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงจุดนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ